ขั้นตอนที่ 5 นวดบริเวณเข่าและขา ในกรณีผู้ถูกนวดมีอาการปวดขาเข่าร่วมด้วย ให้ใช้บาล์มหรือยาหม่องเข้ามาร่วมในการนวดด้วย มือขวานวดบริเวณพับเข่า แตะครีมบนหัวเข่า มือซ้ายจับปลายเท้า ใช้สี่นิ้วมือข้างขวา นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นวดใต้พับเข่า ใช้สี่นิ้วมือขวานวดเหนือเข่าลูบเข้าด้านใน ใช้นิ้วหัวแม่มือขวา นวดเหนือเข่าลูบออกด้านนอก วนทวนเข็มนาฬิกา มือขวานวดใต้ลูกสะบ้า ในลักษณะคีบ มือซ้ายนวดบริเวณข้อพับเข่า เปลี่ยนมือขวาจับปลายเท้าไว้ แล้วใช้นิ้วมือซ้ายสี่นิ้ว ช้อนใต้พับเข่านวดในลักษณะคล้ายควัก ใช้สี่นิ้วมือซ้าย นวดเหนือเข่าลูบออกด้านนอก แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือซ้ายนวดเหนือเข่าลูบเข้าด้านใน ลูบสันหน้าแข้งและน่อง แตะครีมลงบนสันหน้าแข้งด้านนอกด้านใน มือซ้ายจับส้นเท้ายกขึ้น มือขวานวดหน้าแข้งด้านนอก ตั้งแต่ใต้พับขาจนถึงเอ็นร้อยหวายในลักษณะลูบไปนวดไป รูดสามแนวหน้าแข้งด้านใน มือขวาจับปลายเท้าเอียงให้ขาด้านในหงายขึ้น แล้วใช้นิ้วมือซ้ายสี่นิ้วประคองหน้าแข้งด้านนอก นิ้วหัวแม่มือครูดขึ้นเป็นแนวตรงจากเอ็นร้อยหวายถึงพับขา จากเอ็นร้อยหวายถึงข้อพับขา แบ่งเป็นสามแนวดังนี้ แนวที่ 1 ข้างร่องกระดูกสันหน้าแข้งด้านใน แนวที่ 2 แนวตาตุ่ม และแนวที่ 3 แนวเอ็นร้อยหวาย นิ้วหัวแม่มือครูดสามแนวหน้าแข้งด้านนอก แนวที่ 1 ข้างร่องกระดูกสันหน้าแข้งด้านนอก แนวที่ 2 แนวตาตุ่ม และแนวที่ 3 แนวเอ็นร้อยหวาย นิ้วชี้ครูดร่องสันหน้าแข้งด้านนอก มือซ้ายจับปลายเท้าเอียงเข้าด้านใน มือขวากำเป็นมะแงกคว่ำ นิ้วโป้งประคองสันหน้าแข้งด้านใน ใช้ข้อนิ้วชี้ลงน้ำหนักครูดตั้งแต่ข้อเท้าไปจนถึงเข่า ทำซ้ำ3ครั้ง วางมือทั้งสองข้าง ในลักษณะเดียวกับท่านิ้วชี้ครูดร่องสันหน้าแข้งด้านนอก ลงน้ำหนักที่นิ้วชี้กดไปตามร่องสันหน้าแข้งด้านนอกโดยกดไล่ลงเป็นระยะระยะ ตั้งแต่ใต้เข่าลงไปจนถึงข้อเท้า กดก้างปลาหน้าแข้งด้านนอก มือขวาจับปลายเท้าเอียงไปทางเท้าด้านใน นิ้วหัวแม่มือซ้ายอยู่ข้างกระดูกหน้าแข้งด้านนอก 4 นิ้วประคองหน้าแข้งด้านใน กดครูดนิ้วหัวแม่มือลงบนกระดูกหน้าแข้งด้านนอก เป็นแนวขวางทำซ้ำขึ้นลง 3-5 รอบ กดก้างปลาหน้าแข้งด้านใน กดครูดนิ้วหัวแม่มือลงบนกระดูกหน้าแข้งด้านในเป็นแนวขวาง ตัดลงไปทางน่อง ทำซ้ำขึ้นลง 3-5 รอบ